ครับ วันนี้พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทานะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปค้นหา พระธาตุอินชัยนะครับ พระธาตุอินชัยมันก็เหมือนกับพระธาตุอินแขวนนะเนาะ แต่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงเหมือนกันนะ บางคนอาจจะไม่เคยเข้ามานะครับ มันบางคนอาจจะผ่านเฉยๆเนาะ เพราะว่ามันตั้งอยู่ติดกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายเชียงใหม่ลำปางนะครับ เอาง่ายๆอยู่ตรงกันข้ามกับวิทยาลัยเกษตรลำพูนนะครับ อยู่ตรงข้ามเลย ถ้ามาจากในเมืองลำพูนก็จะจะขึ้นขึ้นดอยมาก็จะเห็นพระพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ เด่นตระหง่านอยู่นั่นนะครับ เพราะว่าไม่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่จะมาสร้าง จะเป็นพระวิหารหรือว่าอะไรก็ไม่ก็ไม่มีนะครับ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับนี่ครับครับ เราไปดู เราไปติดตามค้นหากันเลยดีกว่านะครับ ครับครับก่อนปากทางเข้าก็จะมี มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ถ้าเราอยู่ตรงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ก็จะเห็นอยู่นะครับ เพราะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก ชื่อไม่ตรงนี้ยังไม่ตั้งเป็นชื่อวัดนะครับ เป็นสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์อินชัยนะครับ <coughs> ก็ตั้งอยู่บนเนินเขาที่รอบล้อมด้วยธรรมชาติครับ นี่ครับสถานที่ปฏิบัติธรรม ทำภารกิจ ของ พระสงฆ์นะครับ ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ สาธุ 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 นี่ครับสำนักสงฆ์ก็ไม่ไม่มี ไม่ได้ เป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรใหญ่โตมากนักนะครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้ตั้งมากี่ปีก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยว เพราะยังไม่เจอ เจ้าอาวาสที่ รักษาการแห่งอยู่ณที่นี้นะครับ ครับ สวยมากครับ คำว่า พระธาตุอินชัย ไม่รู้ว่ามา ความหมายว่ามาจากไหนนะครับ แต่คงสันนิษฐานว่า อินชัย หมายความว่ามัน ที่ประเทศ พม่าเรียกว่าพระธาตุอินแขวนเนาะ แล้วมา ตรงนี้ คงจะตั้งอยู่ในเขตอำเภอเขตขอโทษครับ เขตตำบลทาศพชัยเนาะ ก็เลยว่า จากอินแขวนมาเป็นอินชัยเนาะ คงจะเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูพระธาตุนะครับ นี่ครับสิ่งปลูกสร้างก็ ซ่อนอยู่ อยู่ ในป่านะครับ ป่าเขาธรรมาภัย ทั้งนั้นนะครับ นี่ครับทาง ก็ไม่ได้ เจริญอะไรมากมายนะครับเนี่ยไม่มีสิ่งปลูกสร้าง <coughs> อะไรที่ใหญ่โตนะครับ ครับ สถานที่โดยรอบก็ เป็นป่า นะครับ เป็นป่าโดย นั่นครับ <coughs> เห็นยอดพระธาตุนะครับขึ้นมา จะขึ้นเนินนิดหน่อยนะครับ ไม่ลกไม่ชันเท่าไหร่ <laughs> คิดว่า คง ไม่มี พระสงฆ์อยู่จำพรรษา หลายรูปครับดูจากสถานที่แล้ว ก็อาจจะรกหน่อยนะครับ <coughs> นี่ครับ พระพุทธรูปก็ ทำไว้ อยู่กับป่านะครับ สถานที่ ก็รอบล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ดูแล้วก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่ครับองค์พระธาตุ องค์ใหญ่มากครับ แต่ก็มีความเหมือน เหมือนที่ประเทศพม่านะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนมากเหมือนน้อยเนาะ เพราะว่า ยังไม่เคยไปเลย แต่ว่า ก็เคย เห็น ในคลิป ที่หลายๆคนลงมานะครับ พระธาตุอินแขวนที่พม่ามัน อันนี้ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับเนี่ย แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ มีการพัฒนาอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตั้งอยู่บน บนภูเขาบน หินผาสูงเลยนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ สูงมากเลยครับเนี่ย ตกลงไปแย่เลยนี่ ดูดิครับ เป็นหน้าผา โอ้โอ้โอ้ หน้าผาสูงชันมาก ครับ ครับดู หน้าผานะครับ พระธาตุอินชัย ก็ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงประมาณ ประมาณร้อยเมตรอะครับ ขึ้นมานะครับ สูงมาก ก็ยังแปลกใจว่า ก้อนหิน หนักเป็น ร้อยร้อยตัน ขึ้นมา วางอยู่บนก้อนก้อนหินอีกก้อนหนึ่งได้ยังไงครับ ถ้าจะเอารถเครนหรือว่ารถยกหรือว่า รถอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันคงจะยกไม่ไหวแน่ๆครับ ก็แปลกใจครับว่ามันทำไมถึงอยู่ได้ ทำไมไม่ ไม่ร่วงลงไปเนาะ ก็อยู่ หน้าผาหมิ่นเหม่มากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ชมดู รอบๆนะครับ ครับ นี้ รูปเหมือนของ พระอาจารย์อะไรไม่รู้นะครับ สาธุ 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 เพราะเขาไม่มีชื่อ ป้ายชื่อบอกไว้เนาะ โอ้โห องค์ใหญ่มากครับ นี่ครับ ครับ ดูความอลังการของธรรมชาติ สร้างสรรค์มานะครับ ว่า ก้อนหินขนาด มหึมานี่ มันตั้งอยู่บนหน้าผา ได้ยังไงนะครับ สูง ดูดิครับ ข้างล่างก็เป็น เป็นสระน้ำเนาะ นี่ครับ เป็นป่าเป็น เนินเขา สูงจาก ข้างล่างมา เป็นร้อยเมตรนะครับ อยู่ในป่าดงดิบ แวดล้อมด้วยพันไม้นะครับ ครับ พระธาตุอินชัยถ้าใครจะ จะลองมาแวะดู ก็มาได้นะครับ ไม่ไกลไม่ จากถนนซุปเปอร์นะครับ อยู่ตรงหน้าโรงเรียนเกษตร เออ วิไลเกษตรแม่ทานะครับ ขึ้นขึ้นดอยมาแล้ว ก็จะเห็นพระองค์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ ครับ นี่ครับป่าทางนั้นเลย นี่มีต้น ต้นหน่อด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า หน่อไร่มาครับเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เป็นสิ่งที่น่าค้นหา มีรอยพุทธบาท อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับ รอยพุทธบาทแล้วก็มีพระพุทธรูปนั่งอยู่ ก็เน้นที่ ธรรมชาตินะครับ สิ่งสวยงาม ครับ นี่ไม่รู้เขาจะสร้างอะไรเนาะแทงน้ำมั้งแทงน้ำเก่ามั้งครับ ครับ ครับเดี๋ยว ก็ขออนุญาตปิดคลิป คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครจะ เข้ามาชม ก็เข้ามา เข้ามาได้นะครับ อยู่ตรงหน้าวิไลเกษตรลำพูนนะครับ ก็อยู่ซุปเปอร์ไฮเวย์ก็เห็นแล้วครับ พระองค์ใหญ่ๆ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่เนาะ ครับ ก็ขออนุญาตปิด คลิปคลิปนี้ไว้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ